ป้าคนนี้จะ มองไม่เห็นเนาะ เขามองไม่เห็น
เจ๊ตามองไม่เห็นอยู่แล้ว
ครับ
ตอนที่มาดีๆอยู่แกไม่เป็นอะไรเลยคุยด้วยอะไรด้วยตัดเล็บ
ความดันขึ้น
แล้วเป็นแผลกดทับ
พูดไม่ค่อยได้นะครับเป็นแผลกดทับใช้
อันนี้ใครดูแล แม่เขาดูแลเอง
แพมเพิร์สกระดาษทิชชู่เปียกแล้วก็ ใช้เยอะนะครับแต่ละวัน
เหลืองนี้ทั้งนี้ทั้ง
นี่คือสภาพบ้านเรือนความเป็นอยู่ครับ
เอานี่ออกก็เลย
วันนี้ขาติด
ต้องคืนไหมแก
นี่ก็
เดินไปนึงเอาแก
มีหมูแล้วแก้บอ
พูดคุยได้
มีหมูแล้วแก้เอา
มีกล้วยด้วย
นึกว่ามีหมูก็แก้
คนนี้อายุ 90 กว่าครับสวัสดีครับผมวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยม ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงแล้วก็ผู้สูงอายุครับ ในเขตเทศบาลตำบลบ้านไร่ครับตอนนี้ก็มาที่ชุมชน บ้านใหญ่ มาพบชาวบ้าน ต้นโพต้นนี้ โอ้ต้นใหญ่มากครับ ต้นโพยักษ์ นี่ก็เป็นผ้าอ้อม ไซส์ L ไซส์มาตรฐานนะเนาะ
ต้องมีไง
แล้วผมกล้าเปิดผมกินยามันมาส่ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าออกกำลังกายแล้วดีนะไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปเที่ยงเด้อ เอ้ยก็เลยว่ายัง
ตอนนี้เรามอบให้ บ้านหลังแรกครับเนื่องจากว่า ผู้สูงอายุอีกคนเสียชีวิต เลยต้องมอบให้กับ พี่สาวเพื่อให้ น้องชายเขา เริ่มป่วยอยู่ครับ ตอนนี้เรามาอีกหนึ่งหลัง
ไปอันเดียวก่อนครับเพราะว่าเรามาให้ ทุกเดือนอยู่แล้ว
นี่คือสภาพบ้านเรือนความเป็นอยู่ครับ ไปต่ออีกบ้าน อีกหลังครับ ผมสนใจต้นโพต้นนี้คือใหญ่ ใหญ่มาก อายุเป็นร้อยๆปี โอ้ลืม ไปกันครับ บ้านเรือนประชาชนชาวบ้านส่วนมากก็จะเป็น แบบวิถีชีวิต ชนบทครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด บางคนก็เลี้ยงหลานอยู่บ้าน เราก็จะไปอีกหลังหนึ่งนะครับที่เคยเป็น พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติ งานกับ เทศบาลของเรา แต่ว่าเขาประสบอุบัติเหตุครับ ทางรถมอเตอร์ไซค์ นอนป่วยติดบ้านติดเตียงนะเราก็ต้องไปดูแลครับไม่ เบื้องต้นก็ ใช้ผ้าอ้อมเนื่องจากว่าเขาลุกเข้าห้องน้ำเองไม่ได้ แขนขาไม่มีแรงแขนขาลีบ เป็นแผลกดทับประมาณนั้นครับ นี่ก็เป็นชุมชนบ้านใหญ่เช่นกัน
นั่งถ่ายบ้านนี่แหละ แผลยังหายใช่ไหมไม่แผล
อืม
เริ่มเลย
ครับสวัสดีครับ
เนี่ยภาพเล่นได้
ตรงนี้ยังเป็นติดเตียงเอ้ย แผลกดทับเราอยู่ป่ะตรงไหนขาแล้ว
ตอนนั้นก็ยังพีดาดา
กระดาษทิชชู่เปียกที่เราประชุมมันนั่นเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เอาแบบนี้เนาะ ที่เป็นกระดาษทิชชู่เปียกไว้เช็ด
ใช้เช็ดก่อนทำความ
ทำความสะอาด
เตียงเป็นพี่หมูน้องๆเข้ามาเลย
พี่ตั้น
พี่ตั้นมา เข้ามา
เป็นผ้าอ้อมแล้วก็
ดี
กระดาษทิชชู่เปียกครับ
เอ้าส่งจัดแจ้งให้ปุ๊บปุ๊บกัน
นี่ก็อีกหลังหนึ่งเข้าไปข้างในแล้วครับ ผมนั่งตรงนี้
อย่ามามาหาที่
บ้านหลังนี้ก็ปลูกข้าวโพด หน้าบ้าน น้องๆนักศึกษาฝึกงานจาก มหาวิทยาลัยมหิดลครับ นี่ครับป้าเขานอนอยู่ตรงนี้อยู่ประจำ นี่มะพร้าว นี่ครับมา ป้าเขาก็จะนอน
นาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เป็นสื่อมาที่ด้าน
ถ่ายรูปปะ
เอานี่ออกก็คือ
ป้าอายุ 88 ปีโอ้อายุเยอะ
อ้าวยังเป็นสาวอยู่ก็ยังเป็นสาวอยู่ เออเนาะ
ยังเป็นสาวอยู่
สองคนนี้เนาะสองคนเป็นสาวเยอะเนาะ
ยังยิ้มแย้มแจ่มใสได้อยู่ครับ
ไปยิ้มตลอด ไปยิ้มตลอด เนาะเป็นสาวอยู่เนาะ
แต่บอกไว้
ยานบันทึก เก็บไว้ยานบันทึก นานๆบล็อกทีนึงทึกทีนึงจะได้ตื่นกันแด้
เป็นสถานที่ล้างถ้วยล้างชาม พริกก็เกิดเองครับ เพราะว่าล้างที่นี่ก็สาดที่นี่ก็พริกเกิด
ดาแห้งอะดา
นี่เลย เครื่องครัวครับ ครัวนอกบ้าน
แล้ววันไหนไม่มีแรงเดินไปกิน ไม่ได้กินข้าว
ใบกะเพราครับ โอ้แบบอยู่ต่างจังหวัดนี่ก็ ผักกะเพรา ยังครับผม ยังไม่ได้มีเมนูเลย โอ้เยอะเลยครับต้นกะเพรา ตะไคร้ข่า นี่ครับ การอยู่ พืชผักสวนครัว หากินง่าย กล้วย ชะอม มะม่วง มาอีก หนึ่งหลัง สำหรับผู้ป่วยคนนี้ใช้ แพมเพิร์สปริมาณเยอะครับวันละ 4-5 ชิ้น อยู่ด้านหลังนะครับ
ไปบ้านเขาเยี่ยมเขาเยี่ยมให้มา
วันนี้เราให้4 กล่อง 4 ถุง พร้อม
กระปากเจ็บกระทิ้งอยู่เลย มาดีใกล้
กระดาษทิชชู่เปียก
ๆเจ็บไม่ได้
นี่ครับผู้ป่วยอยู่ด้านใน
ว่ามันหมายถึงช่วยอ่ะ คุณเอามาแจกเขามั่ง โอเคสวัสดีครับ กินข้าวนี้ในนามอ่ะ เป็น
จะนั่ง
แล้วเป็นแผลกดทับ
พูดไม่ค่อยได้
นี่ใครดูแล
เป็นแผลกดทับใช้
แม่เขาดูแลเอง
แพมเพิร์สกระดาษทิชชู่เปียกแล้วก็ ใช้เยอะนะครับแต่ละวัน
เหลืองนี้
แถวนี้ก็เป็นบริเวณ วัดบ้านไร่โซนตำบลบ้านบึงครับ ก็ประมาณทั้งวันครับวันนี้ ภาคเช้าภาคบ่าย จนกว่าจะ หาผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงผู้สูงอายุ จนครบครับ เพื่อเป็นการดูแล บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับ ผู้ที่เดือดร้อน ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยครับ แต่เรามางวดก่อนเราก็หลับชอบหลับนะ
เออหลับแกหลับตลอด
เขาหลับอยู่ครับ
นายกเชิญ
ยาย ยายยายเย็ดขาหน่อย ขาติดแล้วเนี่ยเย็ดขาหน่อย
วันนี้ขาติด
ต้องดึงให้แก
ตอนนี้เรามาอีกหลังหนึ่งครับ บ้านไม้เก่า หน้าถัง เก่าๆ นี่ก็
ลืมไปนึกว่าแก
พูดคุยได้
อยู่แล้วแกเอา
มีกล้วยด้วย
นึกว่าพี่หมกก็แก้ เดี๋ยวไปอย่างโอ้เดี๋ยวไปย่างกินผักกาดดอง
กินข้าวได้อร่อยอยู่นะครับนะ
เอากินข้าวอยู่นี่นะ อันนี้เอาไว้ใส่ได้เนี่ย ดูได้ผักกาดดอง
ข้าวอะไรนะ
เออทราบไปได้เหรอ
น้ำพริก
ผักกาดดองเนี่ย
ผักกาดดองโอ้น่าอร่อยน่าอร่อย
ไม่ใช่ผักกาดดองเนี่ย
เราจะไปต่ออีกหลังหนึ่งครับ ก็เกือบจะเที่ยงแล้วก็ จะพานักศึกษาฝึกงาน กินข้าวเที่ยงที่วิทยาลัยชุมชน นี่ครับบรรยากาศต่างจังหวัด มีมนต์เสน่ห์ น่าอยู่
แมวเอเชีย
โอ้หมาหมาหมา
ไปแล้วเดี๋ยว
ใครจุ้ย ใครจะชวนไปดูแมวที่บ้าน
นายกครับ
โอ้ย
นายกนี่เขา
อันนี้น้องรู้จักผักอะไรป่ะเนี่ย
ผัก
เออนี่เลย ผักกูด
ผักกูดอร่อย
ใช่แล้ว ตระกูลเฟิร์นมั้งเนาะแต่ว่ามันก็คือมันกิน
แอบมาดูแอบ
เนี่ยปลูกได้
ไปเร็ว
เข้าไปอีกหลังหนึ่ง ติดลำคลอง
เปิดไฟหน่อย
ไปนะนอนเลย
ป้าอายุเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย ฮะ90 กว่า คนนี้อายุ 90 กว่าครับ โอ้ยังจับมือได้ดี ยิ้มได้ดี 90 กว่าปีแล้วครับ มาเยอะ อีกหลังครับ นี่
ไม่รู้ว่าหายเมื่อไหร่ด้วย วันนี้ปกติเราจะ
สวัสดีครับ
ไว้ไง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กล้วยทอด ก็ทำกล้วยทอด เผือกหรือมันนะครับเนี่ยเผือก
มัน
แป้งอันเดียวกันเนาะ
คนละอันอันนี้ขาหมูค่ะ
โอ้ยขาหมู
จ้ะอันนี้แป้งกล้วยทอด
โอ้
ขายเล็กๆน้อยๆตรงเนี้ย
ครับโอ้นี่เลย
ว่าเดี๋ยวตอนบ่ายจะเข้าไปค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับมีทิชชู่เปียกให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
มีทิชชู่เปียกให้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ป้าก็ขาเล็กๆครับ
เต็มบ้านเลย
ป้อนในเรื่องของรุ่นเดียวกัน
ใช่ แต่พ่อขาขดแล้ว
ดอกชบาสวยงาม ดอกใหญ่มากครับ ป้าคนนี้จะมองไม่เห็นเนาะเขามองไม่เห็น
เจ๊ตามองไม่เห็นอยู่แล้ว
ครับความดันขึ้น
ตอนที่มาดีๆอยู่แกไม่เป็นไรเลย คุยด้วยอะไรด้วยตัดเล็บ